Imasmiṃ sati idaṃ hoti. Imassupādā idaṃ uppajjati. Imasmiṃ asati idaṃ na hoti. Imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. นี้มี นี้ได้มี นี้เกิด นี้ได้เกิด นี้ไม่มี นี้ไม่ได้มี นี้ดับ นี้ดับสิ้น Imasmiṃ sati idaṃ hoti. นี้มี นี้ได้มี Imassupādā idaṃ uppajjati. นี้เกิด นี้ได้เกิด Imasmiṃ asati idaṃ na hoti. นี้ไม่มี นี้ไม่ได้มี Imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. นี้ดับ นี้ดับสิ้น Imasmiṃ sati idaṃ hoti. Imassupādā idaṃ uppajjati. Imasmiṃ asati idaṃ na hoti. Imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. นี้มี นี้ได้มี นี้เกิด นี้ได้เกิด นี้ไม่มี นี้ไม่ได้มี นี้ดับ นี้ดับสิ้น Imasmiṃ sati idaṃ hoti. นี้มี นี้ได้มี Imassupādā idaṃ uppajjati. นี้เกิด นี้ได้เกิด Imasmiṃ asati idaṃ na hoti. นี้ไม่มี นี้ไม่ได้มี Imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. นี้ดับ นี้ดับสิ้น Imasmiṃ sati idaṃ hoti. Imassupādā idaṃ uppajjati. Imasmiṃ asati idaṃ na hoti. Imassa nirodhā idaṃ nirujjhati.
นี้มี นี้ได้มี นี้เกิด นี้ได้เกิด นี้ไม่มี นี้ไม่ได้มี นี้ดับ นี้ดับสิ้น อิมัสสมิง สติ อิทังโหติ นี้มี นี้ได้มี อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ นี้เกิด นี้ได้เกิด อิมัสสมิง อสติ อิทังนะโหติ นี้ไม่มี นี้ไม่ได้มี อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ นี้ดับ นี้ดับสิ้น อิมัสสมิง สติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสสมิง อสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ นี้มี นี้ได้มี นี้เกิด นี้ได้เกิด นี้ไม่มี นี้ไม่ได้มี นี้ดับ นี้ดับสิ้น อิมัสสมิง สติ อิทังโหติ นี้มี นี้ได้มี อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ นี้เกิด นี้ได้เกิด อิมัสสมิง อสติ อิทังนะโหติ นี้ไม่มี นี้ไม่ได้มี อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ นี้ดับ นี้ดับสิ้น อิมัสสมิง สติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสสมิง อสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ นี้มี นี้ได้มี นี้เกิด นี้ได้เกิด นี้ไม่มี นี้ไม่ได้มี นี้ดับ นี้ดับสิ้น Imasmiṃ sati idaṃ hoti. นี้มี นี้ได้มี Imassupādā idaṃ uppajjati. นี้เกิด นี้ได้เกิด Imasmiṃ asati idaṃ na hoti. นี้ไม่มี นี้ไม่ได้มี Imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. นี้ดับ นี้ดับสิ้น Imasmiṃ sati idaṃ hoti. Imassupādā idaṃ uppajjati. Imasmiṃ asati idaṃ na hoti. Imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. นี้มี นี้ได้มี นี้เกิด นี้ได้เกิด นี้ไม่มี นี้ไม่ได้มี นี้ดับ นี้ดับสิ้น Imasmiṃ sati idaṃ hoti. นี้มี นี้ได้มี Imassupādā idaṃ uppajjati. นี้เกิด นี้ได้เกิด Imasmiṃ asati idaṃ na hoti. นี้ไม่มี นี้ไม่ได้มี Imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. นี้ดับ นี้ดับสิ้น Imasmiṃ sati idaṃ hoti. Imassupādā idaṃ uppajjati. Imasmiṃ asati idaṃ na hoti. Imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. นี้มี นี้ได้มี นี้เกิด นี้ได้เกิด นี้ไม่มี นี้ไม่ได้มี นี้ดับ นี้ดับสิ้น Imasmiṃ sati idaṃ hoti. นี้มี นี้ได้มี Imassupādā idaṃ uppajjati. นี้เกิด นี้ได้เกิด Imasmiṃ asati, idaṃ na hoti. นี้ไม่มี นี้ไม่ได้มี Imassa nirodhā, idaṃ nirujjhati. นี้ดับ นี้ดับสิ้น Imasmiṃ sati, idaṃ hoti. Imassupādā, idaṃ uppajjati. Imasmiṃ asati, idaṃ na hoti. Imassa nirodhā, idaṃ nirujjhati. นี้มี นี้ได้มี นี้เกิด นี้ได้เกิด นี้ไม่มี นี้ไม่ได้มี นี้ดับ นี้ดับสิ้น Imasmiṃ sati, idaṃ hoti. นี้มี นี้ได้มี Imassupādā, idaṃ uppajjati. นี้เกิด นี้ได้เกิด Imasmiṃ asati, idaṃ na hoti. นี้ไม่มี นี้ไม่ได้มี Imassa nirodhā, idaṃ nirujjhati. นี้ดับ นี้ดับสิ้น Imasmiṃ sati, idaṃ hoti. Imassupādā, idaṃ uppajjati. Imasmiṃ asati, idaṃ na hoti. Imassa nirodhā, idaṃ nirujjhati. นี้มี นี้ได้มี นี้เกิด นี้ได้เกิด นี้ไม่มี นี้ไม่ได้มี นี้ดับ นี้ดับสิ้น Imasmiṃ sati, idaṃ hoti. นี้มี นี้ได้มี Imassupādā, idaṃ uppajjati. นี้เกิด นี้ได้เกิด Imasmiṃ asati, idaṃ na hoti. นี้ไม่มี นี้ไม่ได้มี Imassa nirodhā, idaṃ nirujjhati. นี้ดับ นี้ดับสิ้น Imasmiṃ sati idaṃ hoti. Imassupādā idaṃ uppajjati. Imasmiṃ asati idaṃ na hoti. Imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. นี้มี นี้ได้มี นี้เกิด นี้ได้เกิด นี้ไม่มี นี้ไม่ได้มี นี้ดับ นี้ดับสิ้น Imasmiṃ sati idaṃ hoti. นี้มี นี้ได้มี Imassupādā idaṃ uppajjati. นี้เกิด นี้ได้เกิด Imasmiṃ asati idaṃ na hoti. นี้ไม่มี นี้ไม่ได้มี Imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. นี้ดับ นี้ดับสิ้น Imasmiṃ sati idaṃ hoti. Imassupādā idaṃ uppajjati. Imasmiṃ asati idaṃ na hoti. Imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. นี้มี นี้ได้มี นี้เกิด นี้ได้เกิด นี้ไม่มี นี้ไม่ได้มี นี้ดับ นี้ดับสิ้น Imasmiṃ sati idaṃ hoti. นี้มี นี้ได้มี Imassupādā idaṃ uppajjati. นี้เกิด นี้ได้เกิด Imasmiṃ asati idaṃ na hoti. นี้ไม่มี นี้ไม่ได้มี Imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. นี้ดับ นี้ดับสิ้น Imasmiṃ sati idaṃ hoti. Imassupādā idaṃ uppajjati. Imasmiṃ asati idaṃ na hoti. Imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. นี้มี นี้ได้มี นี้เกิด นี้ได้เกิด นี้ไม่มี นี้ไม่ได้มี นี้ดับ นี้ดับสิ้น Imasmiṃ sati idaṃ hoti. นี้มี นี้ได้มี Imassupādā idaṃ uppajjati. นี้เกิด นี้ได้เกิด Imasmiṃ asati idaṃ na hoti. นี้ไม่มี นี้ไม่ได้มี Imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. นี้ดับ นี้ดับสิ้น Imasmiṃ sati idaṃ hoti. Imassupādā idaṃ uppajjati. Imasmiṃ asati idaṃ na hoti. Imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. นี้มี นี้ได้มี นี้เกิด นี้ได้เกิด นี้ไม่มี นี้ไม่ได้มี นี้ดับ นี้ดับสิ้น Imasmiṃ sati idaṃ hoti. นี้มี นี้ได้มี Imassupādā idaṃ uppajjati. นี้เกิด นี้ได้เกิด Imasmiṃ asati idaṃ na hoti. นี้ไม่มี นี้ไม่ได้มี Imassa nirodhā idaṃ nirujjhati. นี้ดับ นี้ดับสิ้น Imasmiṃ sati idaṃ hoti. Imassupādā idaṃ uppajjati. Imasmiṃ asati idaṃ na hoti. Imassa nirodhā idaṃ nirujjhati.
นี้มี นี้ได้มี นี้เกิด นี้ได้เกิด นี้ไม่มี นี้ไม่ได้มี นี้ดับ นี้ดับสิ้น อิมัสสมิง สติ อิทังโหติ นี้มี นี้ได้มี อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ นี้เกิด นี้ได้เกิด อิมัสสมิง อสติ อิทังนะโหติ นี้ไม่มี นี้ไม่ได้มี อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ นี้ดับ นี้ดับสิ้น อิมัสสมิง สติ อิทังโหติ อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ อิมัสสมิง อสติ อิทังนะโหติ อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ นี้มี นี้ได้มี นี้เกิด นี้ได้เกิด นี้ไม่มี นี้ไม่ได้มี นี้ดับ นี้ดับสิ้น อิมัสสมิง สติ อิทังโหติ นี้มี นี้ได้มี อิมัสสุปปาทา อิทังอุปปัชชติ นี้เกิด นี้ได้เกิด อิมัสสมิง อสติ อิทังนะโหติ นี้ไม่มี นี้ไม่ได้มี อิมัสสะนิโรธา อิทังนิรุชฌติ นี้ดับ นี้ดับสิ้น